เขมรบุกภูผีผาหมออีแดงแล้ว เปิดฉากยิงปะทะ3นัด เจอทหารไทยสวนกลับทันควัน หลับคาที่ทันที โดยเพิ่งพูดไปไม่ทันไร มันก็เปิดมาจริงๆซะแล้ว หลังมีรายงานแบบด่วนๆเลยนะครับ จากคนในพื้นที่ได้มีการเปิดเผยเหตุการณ์ปะทะของจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆหมาดๆไป ในเวลา 14 นาฬิกา วันนี้ 23 กันยายน 2568 ว่ามีทหารเขมรหลายนายได้บุกมายิงที่รั้วลวดหนามของทหารไทยที่บริเวณภูผี กองพันทหารราบที่ 802 โดยได้มีทางด้านเฟซบุ๊กทนณัฐธนันท์ธีรโกธานพันธ์ได้โพสต์ระบุว่า ทหารเขมรคลานเข้ามายิงใส่รั้วลวดหนามด้วยปืนเล็กยาวอัตโนมัติ 3 นัด หวังให้ไทยตอบโต้คืน มันเล็งหวังผลเล็งใส่เรา กวนตีนมาก เอาหรือยังจะเอาได้หรือยังครับ และต่อมาก็ได้สรุปสถานการณ์เมื่อสักครู่ว่าประมาณ 14.00 มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นชุดที่ผาหมอและภูผี ทหารไทยประจำแนวเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พบทหารเขมร 3-4 คน คลานเข้ามายิงใส่ลวดหนามยั่วยุเป็นชุด เพื่อให้ทหารไทยตอบโต้ แต่ไทยยังนิ่งเฉย และนอกจากนี้ก็มีทางด้านเฟซบุ๊กมนพไข่น้ำได้ระบุว่า มีการปะทะในพื้นที่ภูผี ขอให้ติดตามสถานการณ์ ขอให้ทุกส่วนเตรียมพร้อม ขอให้ทุกนายปลอดภัย ต่อมาระบุว่า 14 นาฬิการายงานมีเหตุปะทะในพื้นที่กองพันทหารราบที่ 802 ให้ทุกส่วนเตรียมพร้อม
ก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชานะประมาณเวลาบ่าย 2หรือว่า 14 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็มีทหารกัมพูชาจำนวน 4 นายคืบคลาน คลานเข้ามาในพื้นที่ของเขตฐานผามัน ซึ่งอยู่ฐานปีกซ้าย ซึ่งอยู่ฝั่งปีกซ้ายสุดของแถวพวกตีนภูผีนะฮะ หลังจากนั้นได้มีการยิงปืนเล็ก มาจำนวน 3 นัด ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม ทุกส่วนทุกนายกำลังพลทุกนายก็มีการเตรียมความพร้อม ขอให้กำลังพลทุกนายปลอดภัยนะฮะก็ผลักดันไอ้เขมร สี่นายออกไปให้หมด ขอบคุณครับ
และต่อมาเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง โดยก็มีด้านเพจกองทัพบกทันกระแสได้ออกมายืนยันว่าพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ยังไม่มีการปะทะกัมพูชายิงปืนเล็กก่อกวนแนวลวดหนาม โดยรายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไป และต่อมาเลยนะครับ ล่าสุดด้านกองทัพภาคที่ 2 รายงานแล้วว่าตรวจพบทหารเขมรยิงปืนเล็กยั่วยุเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทย ปัจจุบันยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยวันนี้ 23 กันยายน กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 เมื่อเวลาประมาณ 13:20 น.ตรวจพบทหารเขมรได้ทำการยิงปืนเล็กจำนวน 3-5 นัด เข้ามายังแนวลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทย ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งนี้คาดว่าเป็นการยิงเพื่อยิงทดสอบปฏิกิริยาการโต้ตอบของฝ่ายไทย ทั้งนี้ฝ่ายไทยก็ไม่ได้มีการยิงโต้ตอบ และยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับพื้นที่ภูผีเอง เมื่อสมรภูมิ 5 วันทางกองทัพก็ได้เผยเองว่าฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตประมาณ 100 นายในพื้นที่ภูผี โดยในวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ด้านกองทัพภาค 2 ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเขมร ประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ต่อสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยเขมร ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญคือสถานการณ์การสู้รบกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามยังคงพยายามใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายเราเพื่อพยายามเข้าโจมตีหลักในพื้นที่ช่องบก ซำแต่ภูมะเขือ ช่องตาเท่าปราสาทตาเหมือนและปราสาทตาควาย โดยมีการยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะจนสุดท้ายก็พบว่าฝ่ายทหารเขมรได้เสียชีวิตที่พื้นที่ภูผีประมาณ 100 นาย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขมรอยากลองดีอีก ครั้งหน้าอาจมีนับพันแน่นอน เตรียมกลายเป็นผูเฝ้าภูสมชื่อ อย่างไรก็ตามในวันนี้เองก็มีรายงานว่า เมื่อเวลา 13:40 น.บ้านของพลทหารกงไลเฮียงะ สังกัดกองพลน้อยที่ 7 ของเขมร ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานแนวหน้าภูผีได้เกิดเหตุไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง นางเพียเซอาภรรยาของพลทหารคนดังกล่าว เปิดเผยว่าเธอเป็นผู้จุดธูปเทียนเพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองสามีและทหารเขมรคนอื่น พร้อมทั้งขอให้ทหารเสียมพ่ายแพ้และยุติการลุกลานแผ่นดินเขมร และเชื่อว่าเหตุไฟไหม้บ้าน น่าจะเกิดจากธูปเทียนที่เธอลืมดับทิ้งไว้
តាម ខ្ញុំបាទ តាម លេខទូរស័ព្ទ 097 91 82និង5 3ដើមបាទសូមអរគុណដល់បងប្អូន។
បាទបើនិយាយពីភាពជាក់ស្ដែងគាត់ជាទាហាន ក្នុងមុខមែន នេះជា
បាទ ទាហាន ក្នុងមុខ
មេគាត់ចុះមកព្យាយាមចុះមកជួយដែរក៏តែគាត់ជួយអត់ទាន់
បាទសូមបងប្អូនសប្បុរសជនជួយគាត់ផងគាត់ពិតជាវីរៈកងទ័ពនៅជួរមុខពិតប្រាកដបាទអត់មានខ្លែងខ្លាយអត់ចេះតែថតអត់ចេះអីទេនេះជាការពិតគាត់កំពុងតែបំពេញភារកិច្ចនៅលើចៃដន្យអីថ្ងៃនេះគាត់ភ្លើងឆេះផ្ទះក៏បានចុះមកដល់មើលសកម្មភាពផ្ទះកំពុងតែឆេះក្នុងនាមខ្ញុំជាបងប្អូនរួមអាវុធជាមួយគ្នាខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះបងប្អូនប្រុសគង់លហៀងណាបាទសូមបងប្អូនសប្បុរសជនជួយគាត់ផងបាទ
បាទបើនិយាយជាក់ស្ដែងខ្ញុំជាអ្នកថតនេះក៏ខ្ញុំក៏ជួយមើលឃើញខ្មោចនឹងជាមួយពួកគាត់ដែរអស់ហើយបងប្អូនហើយមេបញ្ជាការអីក៏ចុះមកជួយព្យាយាមជួយដែរក៏តែមកដល់មានតែពាក្យថាសោកស្ដាយជួយលែងកើត
ទៅមុខតិចទៅមុខតិច
សម្ភារៈរបស់គាត់ទាំងពីរក្នុងភ្លើង។
ก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาประมาณเวลาบ่าย 2หรือว่า 14 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็มีทหารกัมพูชาจำนวน 4 นายคืบคลานเข้ามาในพื้นที่ของเขตฐานผามันซึ่งอยู่ฐานปีกซ้าย ซึ่งอยู่ฝั่งปีกซ้ายสุดของแถวพวกตีนภูผีนะฮะหลังจากนั้นได้มีการยิงปืนเล็กมาจำนวน 3 นัด ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทุกส่วนทุกนายกำลังพลทุกนายก็มีการเตรียมความพร้อม ขอให้กำลังพลทุกนายปลอดภัยนะฮะก็ผลักดันไอ้เขมรสี่นายออกไปให้หมด ขอบคุณครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama